มาฝึกวันที่นะคะ Hvilken dato er det i dag? วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ วันนี้คือวันที่ เก้า เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษานอร์สง่ายๆว่า I dag er det niende oktober tjue tjueen. Niende oktober tjue tjueen. Niende oktober tjue tjueen. ไม่น่าที่จะยากเกินไปใช่ไหมคะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆ ครูคิดว่าเราน่าจะบรรลุวัตถุประสงค์นะคะสำหรับคนที่เริ่มเรียนวันที่กับครูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกไม่นานก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ครูก็จะพยายามทำให้สิ้นสุดปีนี้ก็จะได้มีวันที่ที่จะต้องฝึกทุกๆวันสำหรับคนไทยไกลบ้านอย่างเรา หรือว่าสำหรับเพื่อนๆ น้องๆ คนที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เรียนเก่งๆ พูดให้ได้แข็งแรง สำหรับคนไทยทุกคนขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ